สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกำลังจะไปทำงานแล้ว แต่ลืมไม่ได้เลยนะคะ โอ้โห หน้าผากเถิกเลยนะคะ นอกจากจะทำงานเป็นพิธีกรแล้วนะคะ ก็ยังเป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วยนะคะ ไม่ได้เลยไม่ได้เลย สินค้าตัวเองนะคะ ไม่โฆษณาไม่ได้เลยนะคะ เพิ่งไปทำสีผมมาเป็นสีน้ำตาลนะคะ เราก็ต้องใช้สีน้ำตาลนะคะ เริ่มงานเราก็ต้องสวยเป็นธรรมดานะคะโอ้ยตกหายไปไหนอีกแล้ว แม่จ๋า ตลอด โอเค เขาเรียกว่าเลียวมากค่ะ ไม่มีการตัดต่อแต่อย่างใดนะคะ <laughs> หัวเถิกเหลือเกิน เดี๋ยวประมาณ2 ทุ่มวันนี้เจอกันนะคะ วันนี้เราเจอกันที่เพจ ชามาเตนะคะ สำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ อันเนี้ยจริงๆแล้วถึงแม้ว่า เราจะไม่ใช่คนผมบางนะคะ แต่น้องๆหรือว่าสาวๆคุณพ่อคุณแม่ ที่อยากจะแบบมีกรอบหน้านะคะ แบบว่ากักรับทรัพย์นะคะ ก็ใช้ cushion ปิดผมของดาวได้เช่นกันนะคะ มาแล้วฉันมีกรอบหน้ามาแล้ว พร้อมจะทำงานแล้วจ้า เกียร์หน่อยเกียร์หน่อย มีกรอบหน้าแล้วจ้า วัยอย่างเรา ก็ต้องหาตัวช่วยนะคะ นี่ อันนี้สีน้ำตาลนะคะที่เหมาะกับดาวนะคะ เบอร์01ค่ะ คุณลูกค้าที่สั่งมานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ดาวส่งให้นะคะ เนื่องจากวันนี้ขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะ ส่งให้พรุ่งนี้ก็คงถึงช่วงเย็นๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากอุดหนุนสินค้าของดาวด้วยนะคะ cushion ปิดผมค่ะ ราคาแค่ 199 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถ้าซื้อ 2 ชิ้น 3 ชิ้นก็ราคาประหยัดลงไปเยอะเลยนะคะ แล้วยังไงนะคะ ฝากสินค้าของดาวไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ cushion ปิดผมค่ะ วันนี้ขออนุญาต รีบไปทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวสายค่ะ บ๊ายบายค่ะ วันนี้หนูจะเป็นนักกีฬาค่ะ <laughs> ค่ะ